เห็ด ล้างแช่ ส่วนที่แห้งๆที่เก็บมามาแช่นี่ สดแล้ว สวยงามมากนี่ เดี๋ยวจะเอาต้ม แล้วจะแบ่งแกง แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้หรือว่า เอาไว้กินพรุ่งนี้เนาะกินกับน้ำพริก ต้มเห็ด ใส่เกลือ เก็บไว้กินเนาะไม่ใส่ใบอะไรเพราะ ว่ามีแต่ ใบกะเพราไม่ใส่อะ ใส่อย่างนี้ เดี๋ยวเวลาจะกินกับน้ำพริกเนาะ ค่อยเอาออกมากิน แต่จะแบ่งแกง ใส่ผักติ้วเยอรมันอยู่นะคะ จะใส่ผักติ้วหอมแล้วก็ ผักชีนี่ค่ะลงไปใน แกงเห็ดนะคะ รีบ ตักเห็ดแบ่งออกใส่ในนี้ไว้นะคะ นี่นี่ก็จะ แกงเลยนะคะ ใส่ ใบมะกรูด ใส่ ตะไคร้ลงไปนะคะหัวหอม จริงๆถ้าแกงแต่แต่เห็ดน่ะไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าวันนี้จะใส่โครงไก่ไปด้วยค่ะ ก็เลยต้องใส่ น้ำเดี๋ยวเขาก็จะคงจะออกอีก นี่จะโครงไก่ ใส่ลงไปเลย ไก่ทำสปาเกตตี้ให้ แฟนแล้วก็ แบ่ง ไก่เป็นตัว แบ่ง ผัดกะเพราให้ลูก ซี่โครง ไม่ไม่ค่อยอยากกิน เนื้อนะชอบกินซี่โครง แทะกินอร่อย <laughs> เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จดีกว่านะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้ว มาดูผักนี่เพิ่มอีกนี่ ผักชี ผักชีฝอยผักชีลาวบ้านเรานะ ใส่ไปด้วย <laughs> ไม่รู้อะทำเอาแบบ มีผักอะไรก็ใส่ไปนะ แต่มันจะออกรสเปรี้ยวแน่นอนเพราะ ใบติ้วนี่แหละค่ะ จะสุกแล้วใส่ ใบผักลงไปเลยฮะ มีหลากหลายผักนั่นแหละติ้ว ใบหอม ผักชี ฝอยหรือผักชีลาวนะ ใส่ลงไปเลย นี่จ้าสุกเรียบร้อยแล้ว ตัก ใส่ชามกินเลยอร่อย ออกรสเปรี้ยว เค็ม กลมกล่อมค่ะ ตามรสเราชอบนะคะ อืมตักมา แกงเห็ดนางรม ใส่ วิญญาณไก่ <laughs> ซี่โครงไก่นะคะ นี่ค่ะ นี่จ้าน่าทานไหมจ้า แกงเห็ดนางรมใส่ ซี่โครงไก่นะใส่ผักติ้วจ้าสปาเกตตี้ สปาเกต ตี้ใส่เห็ดนางรมนะคะใส่ไก่ด้วยน่ากินไหม ทุกคน